เปิดรายได้แก้มลูกไก่ทอง หลังเกิดดราม่าปังชา ฟ้องโหดร้านรายย่อยสูง หนึ่งร้อยสอง ล้าน เรียกว่าถกกันสนั่นในโซเชียลเมื่อร้านปังชาของหวานที่เกิดจากความมุ่งมั่นยกระดับชาไทยให้เป็นที่รู้จักทั่วโลก จนได้มิชลินไกด์ได้รับการันตีว่าดังไกลระดับโลก จนผ่านการคัดเลือกจากแวดวงอาหาร ฟ้องละเมิดเครื่องหมายการค้า ร้านค้ารายย่อยสูงถึง หนึ่งร้อยสอง ล้านบาท วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดรายได้ แก้มลูกไก่ทองหลังเกิดดราม่าปังชาชาไทยดังไกลระดับโลก ฟ้องโหดร้านย่อยสูง หนึ่งร้อย ล้าน โดยในปี สองพันเก้า เมนูปังชาได้วางขายณสาขาแรกของร้านลูกไก่ทองสาขาทองหล่อ สิบสาม ซึ่งได้รับกระแสตอบรับดีเกินคาด จนกลายเป็นเมนูฮิตที่ลูกค้าทั้งไทยและต่างชาติมาการันตีความอร่อย จากการได้รับมิชลินไกด์ตั้งแต่รางวัลนี้ได้เข้ามาไทยครั้งแรกในปี สองพันสิบแปด จนถึงปี สองพันยี่สิบสอง ปัจจุบันนอกจากร้านลูกไก่ทองที่มีสี่สาขาแห่งแก้มปังชายังได้แตกแบรนด์ทั้งนี้มีอยู่ด้วยกัน เก้า สาขา โดยทั้งสองร้านอยู่ภายใต้การบริหารของบริษัทการณรงค์กรุ๊ปจำกัด ซึ่งเมื่อดูจากรายได้แล้วต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ซึ่งรายได้ สี่ ปี